สรุปสมบัติเลขยกกำลังไปกับคณิตพี่ถา EP 3 ครับ ในตอนนี้ครับเราก็จะมาข้อที่ 4 ตัวนี้กัน a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ 1 ซึ่งถือเป็นข้อโดดเด่นเลย เพียงแต่ไอ้ข้อโดดเด่นข้อนี้มี 2 ประเด็นก่อนเริ่มเรื่องเลยคือ 1 มีจำนวนไม่น้อยนะตอบไม่ได้ว่ายกกำลังศูนย์เป็นเท่าไหร่ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดวัดง่ายๆของพี่ถาเลยว่าอ๋อถ้าเด็กม.2 คนไหนพี่ถามคำถามง่ายๆอย่าง a กำลังศูนย์เป็นเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยหมายความว่าพื้นฐานก่อนหน้านี้มีปัญหาพอสมควรแล้วล่ะทั้งในแง่การเรียนเลขทั้งในแง่การจัดระบบระเบียบความคิดไอ้เรื่องง่ายๆแบบนี้มันดันไม่ติดตัวมันเหมือนแบบพื้นฐานพื้นที่สามเหลี่ยมเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงไม่ติดตัวเนี่ยหมายว่าไอ้ที่เรียนมามีปัญหาและทำไมเรื่องที่ไม่ได้หนักสมองขนาดนั้นมันไม่ติดหัวมาบ้างวะอ่ะนั่นคือเรื่องที่1กับเรื่องที่2บางคนจำได้นะ a กำลังศูนย์เท่ากับ1แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะตอบไม่ได้เดี๋ยวมาว่ากันในชุดนี้ครับในคุณสมบัติเลขยกกำลังข้อที่4เนี่ย a ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1และจะมีโน้ตเสมอครับว่าตัว a ต้องไม่เท่ากับ0เนี่ยหลายๆคนอาจจะท่องข้อนี้ได้แต่ไม่เคยตอบได้เลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ขออนุญาตพิสูจน์และพิสูจน์จากเรื่องพื้นฐานง่ายๆเหมือนข้อที่แล้วเลยครับสังเกตการหาผลลัพธ์ของอันนี้ครับ a กำลัง3ส่วน a กำลัง3แน่นอนครับเมื่อมันเป็นผลหารและผลหารตัวนี้มันคือตัวแปรที่หารกันแล้วมีฐานเดียวกันบางคนรู้ตัวทันทีนี่คือฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยถูกไหม a กำลัง3หาร a กำลัง3เนี่ยจับเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลยก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง3ลบ3หรือ3ลบ3เนี่ยมันก็คือได้ a ยกกำลัง0นั่นเองครับ แต่เมื่อเราใช้ความหมายของเลขยกกำลังมาตีความมันเนี่ยมันก็จะงงๆหน่อยนะตัว a คูณกัน0ตัวมันคูณกันทำไมวะ0ตัว <laughs> ถูกป่ะตัว a คูณกัน0ตัวมันคูณกันทำไมวะแต่คราวนี้กลับไปเรื่องเดิมถ้าเกิดเราอยากเข้าใจมากขึ้น a กำลัง3ส่วน a กำลัง3เราหาด้วยอีกวิธีหนึ่งคือใช้ความหมายเลขยกกำลังในการหาค่ามันเนี่ย a กำลัง3เฉยๆเนี่ยมันก็คือตัว a คูณกันทั้งหมด3ตัวถูกไหมครับเช่นเดียวกันเลยข้างล่างเนี่ย a กำลัง3ก็ย่อมเป็นตัว a คูณกันทั้งหมด3ตัวแล้วคราวนี้มันก็จะไล่ตัดกันได้เลยครับตัวหน้าตัวหน้าตัดกันตัวกลางตัวกลางตัดกันตัวท้ายตัวท้ายตัดกันแล้วในเศษส่วนเนี่ยเมื่อมันตัดกันทั้งหมดแบบนี้คำตอบก็คือเลข1ครับแล้วแบบเดียวกันเลยก็ถ้าต้นฉบับเนี่ยมันคือต้นฉบับเดียวกันย่อมหมายความว่าข้างขวาเนี่ยก็ย่อมมีค่าเท่ากันไปด้วยครับเราก็เลยได้ว่า a กำลัง0มีค่าเท่ากับ1นั่นเองหรือแปลความหมายก็คือจริงๆแล้ว a กำลัง0นะครับมันคือฐานเดียวกันหารกันแต่เลขชี้กำลังมันเท่ากันแล้วจริงๆอ่ะถ้าเกิดบางคนนึกไม่ออกอาจจะต้องกระจายให้ดูแต่การที่บนเป็น a กำลัง3ล่างเป็น a กำลัง3อ่ะเศษส่วนเวลาตัวข้างบนกับตัวข้างล่างเป็นตัวเดียวกันมันย่อมตัดกันได้หมดเหลือ1เสมอถูกปะ1ล้านหาร1ล้านก็ได้1พันล้านหารพันล้านก็ได้1 a กำลัง3หาร a กำลัง3ตัดกันหมดก็ได้1 a กำลังร้อยหาร a กำลังร้อยตัดกันหมดก็ได้1ครับจริงๆการที่เลขยกกำลังเป็น0เนี่ยมันคือต้นฉบับที่มาจากผลหารของเลขยกกำลังซึ่ง ดีกรีข้างบนไอตัวเลขชี้กำลังข้างบนกับเลขชี้กำลังข้างล่างตัวเนี้ยมันมีค่าเท่ากันมันคือตัวเดียวกันมันก็เลยกลายเป็น a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1เสมอและนี่ก็จะเป็นที่มาด้วยเช่นเดียวกันครับว่าทำไม a กำลังศูนย์เท่ากับ1เนี่ยตัว a ถึงห้ามเท่ากับ0เพราะตัว a เนี่ยเมื่อต้นฉบับมันเป็นการหารตัว a เป็น0ไม่ได้เพราะจะทำให้ส่วนเป็น0นั่นเองครับ เฮ้ยพี่ถาบอกก่อนนะถามว่าไอ้การพิสูจน์พวกนี้มันสำคัญยังไงเนี่ยมันไม่ได้สำคัญที่จะต้องท่องวิธีพิสูจน์นะครับเพราะว่าจริงๆ a กำลังศูนย์เท่ากับ1อ่ะพี่ถารู้ด้วยตัวเองนะไม่พี่ถาคิดว่าพี่ถาน่าจะเหมือนเด็กๆทุกคนในประเทศนี้แหละที่คุณครูที่โรงเรียนอาจจะพิสูจน์ให้ดูบางข้อไม่ได้พิสูจน์ทั้ง7ข้อไม่ได้พิสูจน์ทั้ง4ข้ออย่างเงี้ย แต่พี่มาคิดข้อนี้ได้ด้วยตัวเองประมาณม.ปลายม.5 ม.6 เนี่ยก็เอ๊ะทำไมวะแล้วก็มานั่งคิดดีๆก็น่าจะมาจากเหตุผลนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่ถาพิสูจน์ให้ดูตรงเนี้ยข้อสำคัญของมันคือมันคือการวัดว่าเด็กๆอ่ะพอจะมีความสามารถในการต่อยอด ความรู้ทางคณิตศาสตร์ได้ด้วยตัวเองมากน้อยแค่ไหน เพราะบางคนเห็นวิธีพิสูจน์ในสมบัติข้อ3พอมาเห็นข้อ4จะเริ่มเดาทางได้ว่ามันน่าจะมุกเดียวกันป่าวะพี่ถาขึ้นทรงๆเดียวกันตอนแรกเห็นคุณสมบัติข้อ3ยังงงๆอยู่พอมาเห็นคุณสมบัติข้อ4เริ่มเก็ตด้วยตัวเองเริ่มคิดออกบางจุดได้ด้วยตัวเองอ่ะแบบนี้มันแปลว่าเป็นคนที่ทักษะการแก้ปัญหาเริ่มขยับไปอีกขั้นหนึ่งคือประยุกต์ต่อยอดได้ด้วยตัวเองไม่ใช่คนที่จะต้องให้บอกวิธีทำทุกครั้งแล้วมานั่งลอกตามเฮ้ยไม่มีประโยชน์เว้ยบอกวิธีทำทุกครั้งแล้วมานั่งลอกตามอ่ะมันไม่มีอาชีพแบบนั่งทำโจทย์คณิตศาสตร์100ข้อได้เงิน100บาทนะเว้ย <laughs> ถูกป่ะมันมีแต่การที่เราจะต้องเอาความรู้คณิตศาสตร์เหล่านี้ที่มันแก้ปัญหาคณิตศาสตร์เนี่ยในอนาคตจะต้องหยิบมันไปแก้ปัญหาอื่นๆในอาชีพที่เด็กๆจะต้องใช้ถ้าไปอยู่ในสายที่มันเกี่ยวข้องอ่ะนึกออกมาเพราะนั้นทักษะคณิตศาสตร์มันต้องขยับจากแค่ทำเป็นไปสู่ต่อยอดเป็นเสมอถ้าจะเอามันไปใช้ทำมาหากินได้นี่คือคีย์สำคัญเพราะฉะนั้นในการพิสูจน์ตรงนี้พี่ถาคาดหวังแล้วกันว่าเดี๋ยวพอเห็นช่วงแรกเห็นแล้วทำไม่ได้เห็นซ้ำอีกรอบเริ่ม get ไอเดียแล้วเดี๋ยวพอเห็นเห็นไปเรื่อยๆหวังว่าข้อ7หรือข้อ6เนี่ยน่าจะเริ่มเขียนพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้ก็คาดหวังนะครับก็เล่าให้ฟังตรงนี้ละกันแต่ทีเนี้ยไอ้คุณสมบัติเลขยกกำลังข้อ4ตัวนี้นะครับมันใช้ในการจัดรูปตัวแปรหรือใช้ในบทพหุนามเนี่ยค่อนข้างน้อยมากส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในสถานการณ์เดียวเท่านั้นก็คือถ้าเกิดพี่ถาต้องการจัดรูปเลข16ครับปกติแล้วเลข16เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขอยู่แล้วไม่เห็นต้องทำอะไรเลยแต่ในบทพหุนามด้วยความที่มันเป็นการจัดการตัวแปรเนี่ยก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้ให้มันอยู่ในรูปของตัวแปรก็จะบอกว่า16เนี่ยมันคือ 16x ยกกำลัง0เพราะ x กำลัง0ได้1 1คูณ16ได้16การจัดรูปตัวเลขให้ไปอยู่ในรูปของตัวแปรก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อาจจะใช้ในสถานการณ์นี้ ไม่ว่าตัวเลขนั้นจะเป็นตัวเลขอะไรอย่างเช่นเลข-3แบบนี้ครับ ถ้าเราจำเป็นจะต้องจัดรูปเลข-3ในรูปร่างของตัวแปร มันก็จะถูกจัดออกมาเป็น -3x ยกกำลัง0เพราะ x กำลัง0เนี่ยมีค่าเท่ากับ1 1คูณ-3ได้-3ตัวแปรตัวนี้จะเป็นตัว x ตัว y ตัว z จะเป็นตัวอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับตอนนั้นน่ะเรากำลังคุยกันตัวแปรตัวไหน ซึ่งอันนั้นน่ะเดี๋ยวไปว่ากันในบทพหุนาม แต่ทั้งสองอันนี้อย่างที่บอกครับการจัดรูปแบบนี้เดี๋ยวจะมันมีเหตุผลของมัน มันจะเอาไปใช้งานบางอย่างได้ในเรื่องพหุนามทำให้เราอ่านค่านู่นได้อ่านค่านี้ได้ครับก็จะเป็นประมาณนี้คือคุณสมบัติข้อนี้ก็ค่อนข้างสบายเลย a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นใครสักคนที่ถือว่ามีความรู้คณิตศาสตร์ที่ดีจริงๆเนี่ย ดีพอที่จะเริ่มไปเรียนคณิตม.ปลายสายวิทย์คณิตได้มีโอกาสจะไปเลือกอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์วิชาเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยพี่ถามว่าการที่รู้ว่า a กำลังศูนย์เท่ากับ1เนี่ยมันอยู่ติดตัวเนี่ยมันสะท้อนว่าเฮ้ยอย่างน้อยความรู้พื้นฐานมันติดตัวนะเพราะนี่คือเรื่องพื้นฐานจริงนะเว้ยก็คาดหวังนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นเนาะก็หวังว่าหลังจากนี้จะติดตัวนะกังวลใจที่หมายเลยตอนนี้งั้นในคุณสมบัติข้อ4ก็จะจบนะครับผมแล้วก็4ข้อนี้ก็จะเป็น4ข้อที่ม.1 เทอม1เคยเรียนมาแล้วถ้าใครเรียนตามหลักสูตรสสวทเป๊ะๆเนี่ย4ข้อนี้เรียนแน่นอนส่วน3ข้อนี้ตามหลักสูตรสสวทเราจะมาเจอกันครั้งแรกในม.2 เทอม1และเป็นไปได้ด้วยนะม.1 อ่ะบางคนก็เคยเจอแล้วซึ่งอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันในข้อ5แล้วกันว่าพี่ถามีประเด็นกังวลใจข้อ5ข้อ6เนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าพี่ถามีประเด็นกังวลใจอะไรสำหรับเด็กม.1 ที่ต้องมาเรียนข้อ5ข้อ6ข้อ7ในตั้งแต่ม.1 นะแต่ตอนนี้ไว้เจอกันตอนหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับเจอกันตอนหน้าอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ